เฮาก็อยู่กันคนละฝั่ง และเฮาก็อยู่กันคนละฟ้า
ใจนักๆเน่
แต่โลกบ่เป็นอย่างเคย เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเฮาได้สบตา
อาไม่ซาน
โอ้โห
ตกใจหมดเลย เฮายิ่งขวัญอ่อนอยู่ตัวเอง
โอ้ยเฮาล้อเล่นน่ะขำๆเนอะเห็นเครียดมาหลายวัน
แต่วันนี้ ที่เฮาได้พบกับโกตัดเตบนะ มันก็ทำให้เฮาเบาใจขึ้นเยอะเลย ยิ่งได้เห็นความมุ่งมั่นของโกดด้วยแล้ว มันทำให้เฮาเชื่อว่าปีนี้เนี่ย หมู่บ้านของเฮา จะต้องชนะการแข่งขันกีฬาแน่นอน
โอ้ใจ ไอ้กังเซมจะได้หายซ่าเลิกโอสักที
ใช่
<laughs> ขอฮื้อดวงวิญญาณบรรพบุรุษผู้กล้าของหมู่บ้านเคียงฟ้า ช่วยให้พวกเราชนะการแข่งขันในปีนี้ด้วย ถ้าชนะ พ่อบ้านจะวิ่งรอบภูเขา100 รอบ
เอ้ยอาไม่ซัน ทำไมเฮาต้องวิ่งเลยกา
เอ้าก็เป็นพ่อบ้านนี่
โอ้ยถ้าต้องวิ่งก็วิ่งด้วยกัน
วิ่งด้วยกันไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ย
เอ้ย
เลือดไซออนเอ้้ย
เลือดแสออนเอ ย <laughs> โกตัดเตบเนี่ย เป็นคนที่สวรรค์ส่งมาให้หมู่เฮาแท้
โอ้โหใจ
<laughs> ไป
เอาไปไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
มาด้วยกันเลือดไซออนเอ้้ย
มาด้วยกัน เลือดแต่อ่อนเอ ย
โอ้ย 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 เอ้ยนี่ทำไมปวดท้องขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย สงสัยมันเพราะต้มหมูแน่ๆเลย ไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาอยู่ห้องผมได้ไงอะ
ห้องฉัน
ห้องผม
ห้องฉัน
ห้องผม
ห้องฉัน
ผมบอกว่าห้องผมไง อะไรเนี่ย
ห้องคุณจะมีของจะอี้ได้จะได้
เล็กนะ
เฮ้ย มันต้องมาเปลี่ยนเรื่อง คุณเข้ามาอยู่ในห้องเฮาได้จะได้ แสดงว่า เมื่อคืน คุณอยู่กับเฮาตลอดทั้งคืนเลยใช่ก็ เมื่อคืนนี้แปลว่าคุณกับเฮาก็ จุดจุดจุดกันแล้ว ความสาวของเฮา
นี่ อย่าพูดสิ่งที่เธอกำลังคิดอยู่นะฉันไม่ได้ทำอะไรเธอได้ยินไหมว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเธอและฉันจะบอกให้เธอรู้เลยนะถึงเธอมายืนแก้ผ้าต่อหน้าฉันเนี่ย ยังไม่เกิดอารมณ์เลย โอ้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 ยเจ็บไหม
เฮ้ยจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วเนอะเข้าห้องคนอื่นผิดแล้วยังจะว่าคนอื่นอีก
เฮ้ย ชอบทำร้ายร่างกายแล้วไปเลย เจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่จริงไปโดนนี่ไปโดนนี่ไปโดน มาดิมาดิเฮ้ย อ่อนเลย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 
อ่อนจริงๆนะ
ไม่ใช่แล้วใช่ไหมอันเนี้ยได้
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
เอาดิเอาดิได้จริงไม่ใช่เลยดิ
บอกให้เอา โอ้ย
แม่สอน
โคตร
นอนทับกัน เฮ้ย ป้า
นี่ยาอย่างกัน ต้องเสีย
ใช่ครับเมื่อคืนนี้ผมถ่ายทั้งคืนแทบจะหมดแรง ทั้งมือทั้งเบลอไปหมดผมก็เลยเข้าห้องผิดครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีเจตนาทำไม่ดีไม่ร้ายกับยาย กับลูกสาวท่านพ่อบ้านนะครับเจ้าผมไม่สาบานที่ไหนก็ได้นะครับ
คนชอบสาบานคือคนขี้จุนะพ่อ
นี่ผมไม่ได้โกหกนะครับ
เอาละ ถึงจะบอกว่าเมียนอย่างแต่ก็ถือว่าพิษผีไปแล้วนะ ตามกฎของชาวเซออนเนี่ยชายหญิงอยู่ห้องเดียวกันเป็นผัวเป็นเมียเปรียบเสมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้วเนอะ
ไม่
เฮาบ่มีตังเอาอีตะโคตรบ้านนี่เป็นผัวนะพ่อ
ผมก็บ่มีทาง ผมก็ไม่มีทางเอาแม่ซอนเป็นเมียครับ
กฎก็ต้องเป็นกฎ
พ่อ
สูสองคนต้องเข้าพิธีแต่งงานกันตามประเพณีของชาวเซออน
ไม่ บ่มีทาง
เฮ้ย สูสองคนกล้าขัดต่อประเพณีของชาวเฮากะ มันผู้ใด กล้าขัดต่อประเพณีของชาวเฮา มันจะต้องตายอนาถภายใน3 วัน 7 วัน ผมเยอะ
ผมมาดิลูกช่วยผมเลย ผมจะต้องตายกันเลยเหรอ
แต่ปีฟ้า แต่ปีฟ้า มันบอกมีวิธีอื่นแล้วก็ที่จะแก้ไขการปิดปีเนี่ย
มันก็พอมีวิธี หากว่ามีโตทายโตแทนแล้วก็ เมซอนก็บ่ต้องแต่งงานกับโคตร
ท่านผีฟ้าหมายความว่าเพื่อคนอื่นแต่งงานแทนเฮาได้กะ
แม่นแล้ว
เฮ้ย
เอา
บ่มีทาง เฮาบ่ยอมเป็นตัวแทนไผ่ทั้งนั้น มาแด เดี๋ยวก่อนนะมาแด
ตาย สูต้องตาย
นี่ลิสาเดี๋ยวก่อนสิรอด้วยลิสา ลิสา ไอลิสา เฮ้ยแกไปอะไรของแก
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอวะแกคิดได้ยังไงวะที่จะให้ฉันแต่งงานกับอีตาทัดเทพแทนแก
ฉันก็ยังไม่ได้พูดซะหน่อยว่าจะให้แกแต่งงานแทน
แค่ฉันมองหน้าแกฉันก็รู้แล้วว่าแกกำลังคิดอะไรอยู่
เฮ้ยก็ฉันคิดไม่ออกนี่หว่า อยู่ดีๆจะให้ฉันเอาอีตาทัดเทพนั่นเป็นผัวเนี่ยนะฉันยอมตกเหวตายดีกว่า นี่นิสา ถ้าหากว่าฉันหาตัวตายตัวแทนมาแต่งงานแทนฉันไม่ได้ฉันต้องแต่งงานกับอีตาทัดเทพนั่นจริงๆแกเข้าใจไหม โอ๊ยกุ้มใจ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
หากว่ามีโตทายโตแทนแล้วก็เมซอนก็บ่ต้องแต่งงานกับโคตร
เฮ้ยฟ้า ฉันหาตัวตายตัวแทนแกได้แล้ว
เจ้าตัวนี้กา ที่เป็นตัวทายตัวแทนของหมูเจ้าอ่ะ
ใช่เจ้า ก็บ่มีกฎที่ไหนบอกว่าตัวตายตัวแทนต้องเป็นคนนี่เจ้า เพราะฉะนั้นเป็นหมูก็ได้ อุดอุด
นี่ผมต้องแต่งงานกับหมูเหรอ บ้าไปแล้ว นี่พ่อบ้านครับพ่อบ้านต้องจัดการเรื่องนี้ให้ผมเลยครับ
เจ้าต้าตายอำนาจของข้าเหรอ
ปีฟ้าจะปีฟ้าจะปีฟ้าเบาก่อนเนอะอย่าเพิ่งปล่อยของเนอะเบาๆก่อนเบาๆก่อน เฮาเคยบอกโกดแล้วว่าเรื่องนี้เฮาตัดสินใจเองบ่ได้ เพราะเป็นเรื่องของขนบธรรมเนียมความเชื่อของที่นี่มาแต่โบราณเนอะ เป็นเรื่องของปีฟ้า
นี่หมายความว่า ผมจะต้องแต่งงานกับ ไอ้เจ้าตัวนี้เหรอ
ใช่
เอาแต่โคตรให้มันจบๆกันไป เดี๋ยวจะมีปัญหากับผีฟ้านะ
เจ้าจะแต่งหรือบ่แต่งกับเจ้าหมูตัวนี้
คือ
อย่ามารอนี่กับพวกเฮา
ขอกำลังอุตส่าห์ได้เสียแค่แล้วกัน
มันเป็นคนที่เก่งกับปากพอได้มีคุณสมบัติที่จะได้รับรางวัลโคตรกิตติมศักดิ์เลยแม้แต่นิดเดียว